สวัสดีค่ะมาพบกับน้องบีศูนย์รวมรถกระบะติดตู้บุรีรัมย์นะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูรถนะคะพี่พ่อแม่พี่น้องนะคะหลายคนนะคะถามหากันมาอย่างมากเลยนะคะเป็น TOYOTA REVO ตอนเดียวติดตู้ทึบคันนี้นะคะถ้าเกิดใครอยากมาดูรถนะคะ ได้อยากมาสัมผัสนะคะก็สามารถมาได้นะคะที่สาขาโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะหรือว่าใครไม่สะดวกมาที่ร้านนะคะสามารถแอดมาได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ แอด เอส อาร์ ที เก้าเก้าเก้า นะคะหรือจะเป็น Facebook Fanpage เสรีไทยรถสวยรถดีบุรีรัมย์นะคะ หรือโทรมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่ นะคะเดี๋ยวเราพามาดูสุดหล่อคันนี้เลยค่ะว่าจะหล่อแค่ไหนจะเท่แค่ไหนนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กระจังหน้ากันเลยนะคะ ค่ะสำหรับกระจังหน้านะคะก็แบบเดิมๆนะคะโลโก้นะคะโตโยต้านะคะดวงโตๆแบบนี้นะคะก็ไม่ได้เพิ่มเติมเสริมแต่งอะไรมานะคะคันนี้นะคะไฟนะคะก็จะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะค่ะไฟแลดูโฉบเฉี่ยวนะคะตามสไตล์โตโยต้านะจ๊ะ ค่ะเดี๋ยวเราพาไปชมรอบคันกันดีกว่าค่ะแต่ก่อนจะพาไปชมรอบคันนะคะเดี๋ยวจะพามาดูล้อคู่หน้ากันหน่อยนะคะสำหรับล้อคู่หน้านะคะเป็นล้อแม็กเวลขอบสิบแปดนะคะมาพร้อมกับน็อตเรนนะคะสีแดงแจ๋แบบนี้เลยนะคะ ค่ะก็ให้ความสวยงามนะคะกระจกก็จะเป็นสีดำนะคะสัญลักษณ์ไฮลักซ์นะคะสีโครเมียมนะคะมือจับก็จะเป็นสีดำอย่างนี้นะคะ พื้นผิวนะคะก็เรียบเนียนนะคะจากตัวรถยันท้ายรถเลยนะคะ แล้วมาพร้อมกับล้อคู่หลังนะคะเป็นล้อกระทะผ่านะคะขอบสิบสี่นะคะยางมิชลินนะคะ เอ็กซ์ ซี ดี สอง นะคะเป็นยางมิชลินอย่างดีนะคะสำหรับบรรทุกของเลยนะคะ ค่ะและยังติดมาให้นะคะสติกเกอร์ บี อาร์ ซี บอนทูเรสนะคะสีไทเทเนียมนั่นเองนะคะ ค่ะมาต่อกันที่ด้านท้ายรถกันบ้างนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะเราติดมาให้นะคะแต่งมาให้นะคะเป็นค้ำหลบป้ายนะคะสีไทเทนะคะเพราะความเท่นั่นเองนะคะแล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกตรงที่ดวงที่สามนะคะตามสไตล์ Toyota Revo นั่นเองนะคะส่วนสำหรับตู้นะคะก็สูงสองเมตรสิบนะคะก็ตามมาตรฐานโรงงานนะคะแล้วก็ลงเล่มได้เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านในตู้กันเลยนะคะ ค่ะสำหรับตู้นะคะก็จะบุไม้อัดอย่างดีนะคะเป็นตู้ใหม่นะคะสั่งทำคันต่อคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ค่ะและ liner นะคะเราก็มีนะคะติดให้ใหม่กันเลยนะจ๊ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูภายใน Toyota REVO สองจุดสี่ J Plus คันนี้เลยนะคะสำหรับภายในนะคะตรงนี้นะคะก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะสามารถปรับกระจกได้นะคะด้วยฝั่งคนขับนั่นเองนะคะ และคันนี้นะคะเลขไมล์นะคะอยู่ที่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ สี่หมื่นเก้าพัน กว่าโลนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะและระบบความปลอดภัยค่ะดีแน่นอนค่ะเพราะว่ามาพร้อมกับแอร์แบ็กนะคะด้วยกันสามลูกนะคะลูกแรกอยู่ตรงพวงมาลัยนะคะแล้วก็ลูกที่สองนะคะอยู่ตรงหัวเข่าคนขับนะคะและลูกที่สามนะคะจะอยู่ฝั่งผู้โดยสารข้างคนขับนะคะ ค่ะและที่ร้านของเรานะคะติดกล้องหน้ารถให้ฟรีเลยนะคะตรงนี้ ค่ะและคันนี้นะคะมาพร้อมกับจอเจ็ดนิ้วนะคะสามารถบลูทูธรับสายวางสายเปิดเพลงได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นหกสปีดเกียร์นะคะเกียร์ อาร์ อยู่ด้านหน้านะคะตรงนี้นะคะ และนะคะถ้าใครนะคะเปิดบลูทูธไม่เป็นนะคะรถคันนี้นะคะก็มีคู่มือให้ด้วยนะคะนี่ค่ะ ใช้อะไรไม่เป็นนะคะสามารถเปิดคู่มือดูได้เลยนะคะใหม่จริงนะคะกระเป๋ายังไม่ได้ใช้เลยนะคะนี่ค่ะกระเป๋าโตโยต้าแท้นะคะ ค่ะมาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะคะสำหรับห้องเครื่องนะคะห้องเครื่องนะคะก็จะเหมือนใหม่เลยนะคะคันนี้นะคะเป็นรถมือสองนะแต่ว่าเหมือนใหม่เลยนะคะสำหรับห้องเครื่องของเขานะคะ ค่ะและมีนะคะรอย มาร์กนะคะรอยแต้มสีนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยอย่างนี้นะคะเพราะว่าเป็นเครื่องเดิมนั่นเองนะจ๊ะ ค่ะและยังมีนะคะ รูมาร์กนะคะต่างๆนะคะก็ยังกลมๆอยู่นะคะ ค่ะและแผ่นเพจของเขานะคะก็แนบสนิทชิดกับตัวรถอย่างนี้เลยนะคะไม่มีขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะสำหรับแผ่นเพจนะคะ ค่ะเหมือนใหม่มากเลยนะจ๊ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota REVO สองจุดสี่ J Plus คันนี้นะคะหวังว่าจะถูกใจพ่อแม่พี่น้องนะคะหลายๆคนกันเลยนะคะถ้าน้องบีพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมามาณที่นี้ด้วยนะคะและก่อนจากกันไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบีทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ